การสร้างแบรนด์ไทยให้เป็นที่ยอมรับไม่ใช่เรื่องง่าย หัวใจสำคัญคือความมั่นใจของผู้ใช้สินค้า ที่กิฟฟารีน ผู้บริโภคจะทราบแหล่งที่มาของวัตถุดิบที่มีผลงานวิจัยรับรอง อันเป็นที่ยอมรับจากนักวิชาการทั่วโลก และสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ด้วยตัวเอง วัตถุดิบจากแหล่งที่ดีทั่วโลก จะถูกนำเข้าสู่กระบวนการผลิตในโรงงานของเรา ด้วยมาตรฐานที่สามารถส่งออกไปยังนานาประเทศ โดยมีฝ่ายวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ที่ทำให้มั่นใจได้จริงๆว่ามีคุณภาพที่ดีและเหมาะสมกับผู้บริโภค และด้วยราคาที่ทุกคนซื้อใช้ได้อย่างต่อเนื่อง ทุกวันนี้ความรู้และเทคโนโลยีเรียนทันกันทั้งโลกแล้วล่ะค่ะ ถ้าคนไทยตั้งใจจะทำในสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทย สินค้าแบรนด์ไทย ไม่แพ้ใครหรอกค่ะ